จงทำในสิ่งที่ถูกต้องควบคู่ไปกับสิ่งที่ถูกใจ สวัสดีครับ กับผมนายพีรพัฒน์ จอมคีรี บัณฑิตดีเด่นคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร สำเร็จการศึกษาหลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเคมี เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ปัจจุบันรับราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวชิรปราการวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชรครับผม เป็นคนค่อนข้างตั้งใจเรียนนะครับ เข้าเรียนสม่ำเสมอตรงต่อเวลาครับ แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆ จนได้รับโอกาสเป็นนายกสโมสรคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ปีการศึกษา 2563 ครับ แล้วก็ดำรงตำแหน่งอุปนายกองค์การบริหารนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร ฝ่ายบริหารประจำปีการศึกษา 2564 ครับ ครับก็ จะตั้งใจศึกษาหาความรู้ให้ตัวเองอยู่สม่ำเสมอครับ เพื่อที่จะได้เอา นำความรู้ที่ได้นะครับ ไปใช้ในการสอนนักเรียนเพิ่มพูนความรู้ให้กับนักเรียนครับ ตอนเรียนนะครับได้ทำผลงานให้กับคณะไว้ หลายอย่างนะครับ เป็นนายกสโมสรนักศึกษานะครับ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้ทำกิจกรรมไม่ว่าจะ กิจกรรมให้กับน้องๆนะครับ ได้เป็นตัวแทนของคณะไป ร่วมอบรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในระดับภูมิภาคระดับประเทศครับ ได้รับรางวัลเยาวชนคุณภาพแห่งปี 2021 จากมูลนิธิสภาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยครับ ได้ ความรู้ด้านวิชาการนะครับ ได้ฝึกทักษะการใช้เครื่องมืออุปกรณ์วิทยาศาสตร์ต่างๆนะครับ ที่เราได้จากการทำวิจัยนะครับ ได้ ทักษะประสบการณ์จากการทำงานเป็นนายกสโมสร เป็นอุปนายกเนี่ยครับ ก็จะเอาประสบการณ์การทำงานตรงนี้ และได้ความรู้ตรงนี้ครับ ไปถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียน และจัดการเรียนการสอนให้นักเรียนได้ประสบการณ์ตรงแบบที่เราเคยได้รับมาครับ
จากคุณลักษณะที่โดดเด่นของนายพีรพัฒน์ จอมคีรี เป็นผู้ประพฤติชอบ เป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งด้านการเรียน ด้านกิจกรรม และมีจิตสำนึกต่อหน้าที่ของตนเองและส่วนรวม มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร จึงขอยกย่องเชิดชูเกียรติ และมอบรางวัลอันทรงคุณค่าแห่งการศึกษา บัณฑิตดีเด่น นายพีรพัฒน์ จอมคีรี